จ้า สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้กับยายน้อย มื้อนี้ยายน้อยสิมาเฮ็ดนึ่งปลา มาซิมกันเบิ่งว่ามันสิแซ่บส่ำใด ขาดหายไปโดนเนาะ บ่พ้อกันโดน เพราะว่ายายน้อยบ่ค่อยสำบายส่ำใด ก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดยูทูบ มื้อนี้วันหยุดหลายมื้อ มีโอกาสอยู่บ้านก็เลยสิมาเฮ็ดนึ่งปลา กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะ เอา เฮามาเบิ่งดีว่ายายน้อยใส่หยังแหน่ จ้า ขออนุญาตกลับกล้องแป๊บหนึ่ง อันนี้ยายน้อยใส่อันบักอึพร้อม อันนี้ก็บักเขือ อันนี้ใบคะน้าเม็กซิโกเนาะ ก็มีผักสารพัดผักอยู่ ยายน้อยใส่หลาย เก็บผักนำฮั้วนำสวนนี่แหละ มีอันใดก็ใส่อันนั้น อันนี้ยายน้อยใส่ผักอีตู่นำ ใส่ปลาทับทิม เอามานึ่ง หมักเกลือแล้วก็มานึ่ง เอา เฮามาเบิ่งว่ามันสุกแล้วมันสิแซ่บส่ำใด รอเวลาแป๊บหนึ่งเนาะ จ้า จ้า มา บัดนี้สุกแล้ว เอามาซิมเบิ่งนำกัน ยายน้อยมีแจ่วปลาแดกพร้อม กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ มีผลไม้พร้อม มีส้ม ห่ามันเผ็ด ยายน้อยเน้นผัก ผักสุกเด้อมื้อนี้ นึ่งอย่างเดียว บ่ค่อยมีผักสด <laughs> สิได้เคี้ยวง่ายๆ มา เฮามาลงมือนำกันเลย มาเร็ว มาเร็ว มากินนำกันพ่อแม่พี่น้อง ปลาแดก ปลาแดกบอง คุยปลาแดก มันแซ่บคือเก่าอยู่ วันหยุดบ่ได้ไปไสกะ เฮ็ดกับข้าวกินอยู่บ้าน หยุดหลายมื้อเนาะ 3-4 มื้อ กรุงเทพฯก็เลยโล่งแหน่ ฮ้อน หัวกะปลงลง ผักอีตู่ เฮาก็หาผักตามเฮามีหั้นล่ะ นำฮั้วนำสวนเฮา มีอันใดก็เก็บมาใส่อย่างละนิดละหน่อย ไผได้ไปเที่ยวก็คือสิม่วนอยู่เนาะ <laughs> ยายน้อยก็เฝ้าบ้าน จักสิไปไส คนก็หลายหลาย คนไปเที่ยว อยู่บ้านนอนเบิ่งข่าว แจ่วบอง มะระขี้นก เก็บมาจากสวน บ่ได้เก็บมันโดน มันเหลืองหมดละ ปลายายน้อยนึ่งเคิ่งโต บ่ได้นึ่งหลาย กินอยู่ผู้เดียว เมื่อคืนนี่ก็ปวดท้อง <laughs> ปวด กินยานอนดิ้นไปดิ้นมา ดีอยู่มันเซาให้ นึกว่าสิได้ไปหาหมอ กินอาหารแนวบ้านๆ เฮามันก็แซ่บนะ ครับ บวบหอม แจ่วบองนี่ซื้อมาจากขอนแก่นพุ้น พี่สาวเพิ่นซื้อมาให้ มันแซ่บอยู่คือเก่าเลย จ้ำข้าวเหนียว กินผู้เดียวก็แซ่บอยู่ผู้เดียว ถ้าอยากคุยแจ่วนำ อิ่ม นั่นแหละ กินแล้วก็อิ่ม กินไปหลายไปได้ยายน้อย ปกติยายน้อยก็กินบ่ค่อยหลายส่ำใด <laughs> มาซิมให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งซื่อๆ ว่ามันเฮ็ดแล้วมันสิแซ่บส่ำใด เฮาหาอุปกรณ์ หาส่วนผสมอยู่ในบ้านเฮานี่แหละ ปลานี่ก็ซื้อมาแช่แข็งไว้ ถึงเวลาอยากอะเอามากิน หั่นเป็นชิ้นๆ ไว้ ถึงเวลาอยากกินก็หาผักหาหญ้ามานึ่งใส่ แจ่วเฮาก็มีแหละ ช่วงโควิดจะไปเฮ็ดหยังหลายเนาะ เอาเฮ็ดแบบง่ายๆ ตามสไตล์เฮา อยากแซ่บก็เฮ็ดจั่งใดก็อยากให้มันแซ่บก็เฮ็ดไปตามสไตล์เจ้าของ คือยายน้อยน่ะ ยายน้อยก็เฮ็ดตามสไตล์ยายน้อย คนอื่นเขาอาจสิบ่เฮ็ดจั่งซี้ แต่ยายน้อยเฮ็ดจั่งซี้ ยายน้อยก็แซ่บของยายน้อยจั่งซี้เนาะ เอา สำหรับมื้อนี้ ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน ลองไปเฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อ ลงทุนบ่หลายบาท ถูกๆ สำหรับมื้อนี้ยายน้อยฝากไปแค่นี้เนาะ สำบายดี สวัสดีจ้า